ตามเซียนส่องพระ
ครับ สวัสดีครับ ผมสุวัสดิ์บุญรอดกบจตุคามครับ พิธีกรผู้ดำเนินรายการและผอ.นิตยสารพระเครื่องตามเซียนส่องพระครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วารุณีอุไรรุตยี่หวาค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Best Channel ค่ะ
ครับท่านได้พบกับเซียนจริงพระแท้กับอาจารย์สมานคลองสามนะครับ รู้ลึกรู้จริงกับเซียนจริงพระแท้ครับ
ค่ะ ค่ะนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าคุณผู้ชมนะคะ สามารถรับชมรายการย้อนหลังได้นะคะ ทางเว็บไซต์ของ YouTube พิมพ์คำว่ารายการตามเซียนส่องพระนะคะก็สามารถเลือกรับชมในแต่ละวันที่คุณผู้ชมอาจจะชมไม่ทันหรือว่าฟังแล้วยี่หว่าพูดเร็วมากฟังไม่ทันนะคะสามารถไปรับชมย้อนหลังได้ค่ะ
ใช่ครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับแล้วทีนี้รายการเราก็จะมีเสริมขึ้นมานะฮะ ทุกวันพุธนะครับอาจารย์สมานคลองสามจะมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาคุยปัญหาเรื่องพระเครื่องพระบูชานะ ท่านใดมีพระเครื่องพระบูชาด้านใดนะฮะ โทรมาคุยกันสดๆนะครับผมห้ามคุยเรื่องสามเรื่องนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การเมือง
ค่ะ
นะครับ ยืมตังค์
ค่ะ
นะครับ ความรัก
อ่า ปรึกษาไม่ได้นะ
นะครับ ผมปรึกษาไม่ได้นะครับผมเองยังอกหักอยู่เลยนะครับ
ค่ะนะคะ นะคะ
นะครับ
ส่วนแฟนรายการท่านไหนนะคะ ก็สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาร่วมลุ้นรับของรางวัลกันได้นะคะ สี่หกสี่สองสองศูนย์สาม ค่ะ
ครับผมนะฮะ
ก็ เดี๋ยว เอ่อ อย่างของรางวัลประจำเดือนนี้นะคะ
ครับสักวันพฤหัสหรือวันพุธเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบว่ามีอะไรมั่ง
ยังสรรหา ใช่ค่ะยังสรรหาให้คุณผู้ชมเนี่ยเรียกได้ว่ายังไม่ครบ
นะครับ
อันนี้เรียกได้ว่าเป็นออเดิร์ฟมาก่อนอ่า
ครับผม ครับผม
ว่าเดือนหน้าเนี่ยจะมีของรางวัลอะไรกันบ้าง
ใช่ครับ
นะคะ ก็เริ่มด้วยพระบูชาของหลวงปู่เก่งนะคะ หลวงปู่เก่งธนวโรเป็นพระบูชาแบบ เอ่อ ยืนนะคะ องค์สูงของท่านเนี่ยส่วนสูงประมาณ เก้า นิ้ว
ครับผม
นะคะ สิบเอ็ด นิ้วรวมฐานนะคะ เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีผ่านพิธีพุทธาภิเษก เอ่อ ตรงกับวันเสาร์ห้า
ใช่ครับ
นะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังเนี่ย โอ้โห พิเศษจริงๆสำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้
องค์นี้ผมตั้งบูชาอยู่เลย ผมยกมาเลยนะเนี่ย
ค่ะนะคะ ก็เอามาเป็นของรางวัลให้กับแฟนๆรายการสำหรับเดือนนี้นะคะ
ครับ
เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าองค์บูชานะคะ รูป เอ่อ เขาเรียกพระบูชาของหลวงปู่เก่งธนวโรค่ะนะคะ มอบให้จำนวนหนึ่งรางวัล
ใช่ครับ
ค่ะนะคะ แล้วก็จะมีเป็นรางวัลต่อไป
ครับผม
นะคะ รางวัลต่อไปเนี่ยก็ เอ่อ จะเป็นช่อนะคะ เอ่อ เขาเรียกเหรียญช่อของหลวงปู่คำบุคุตาจิตโตนะคะอันนี้เนี่ย
ครับเหรียญหล่อมหาเศรษฐี
ใช่ค่ะ เหรียญหล่อมหาโชคมหาเศรษฐีใช่ค่ะ
เหรียญหล่อมหาโชคมหาเศรษฐี
แต่ว่าอันนี้ให้คุณผู้ชมทั้งช่อเลยนะคะ
ครับ
ได้รับไปช่อหนึ่งเนี่ยมีเก้าองค์
ครับผม
นะคะ จะมีเนื้อชนวนมอบให้หนึ่งช่อ แล้วก็เนื้อนวโลหะอีกหนึ่งช่อ
ครับ ชนวนคือเนื้อด้านนี้นะครับนะฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เนื้อนวโลหะ
ใช่ค่ะ
นะครับผม
เหรียญสวยงามนะคะ ด้านหลังเป็นยัน เอ่อ ปืนแตกนะคะของเป็นยันรุ่นแรก
นะฮะ
ยันของเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่คำบุ
นี่ครับ นี่นะฮะ
นะคะก็อันนี้เนี่ยทั้งช่อเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเก้าองค์แล้วก็
เพราะยันยันตัวนี้นะครับ
ค่ะ
หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าก็ใช้
ใช่ค่ะ
นะครับหลวงปู่สุภาก็ใช้
อ่าใช่ใช่ค่ะ
นะครับและหลวงปู่คำบุเนี่ยสืบทอดนะฮะแล้วก็บรรลุธรรมยันตัวนี้ออกมานะครับผมเขาเรียกยันปืนแตก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็เลยเป็นเรียกได้ว่ายันของเหรียญรุ่นแรกของท่าน
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็วัตถุมงคลของหลวงปู่คำบุก็มักจะนิยมใช้ยันตัวนี้
ใช่ครับ
นะคะเพราะว่าเป็นยันที่มีประสบการณ์
เหรียญรุ่นแรกก็เป็นยันตัวนี้ครับ
ค่ะนะคะก็อันนี้มอบให้คุณผู้ชมเนี่ยเป็นของรางวัลจำนวน สองรางวัล
ครับ
นะคะสำหรับเหรียญหล่อของหลวงปู่คำบุ
ใช่ครับ
นอกจากนั้นนะคะที่
ก็ยังมีสมเด็จนะครับนะฮะเป็นสมเด็จรุ่นแรกของ หลวงพ่อคูณวรปัญโยนะฮะท่าน
ใช่ค่ะ
พระอาจารย์ตู้นะฮะหลวงพ่อคูณได้มอบมาให้นะครับถือว่าอันนี้เป็นเปิดกุไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งจริงๆนะก่อนหน้านี้ฮะ ตอนที่ยังไม่ลงบรรจุกุเนี่ยเขาปิดประมูลกันอยู่ สามสี่ พันบาท
ใช่ค่ะ
นะครับพอเปิดกุมาหลวงพ่อบอกอยากให้ประชาชนนะฮะลูกหลานได้ใช้กันเปิดเช่าบูชาสามร้อยนะฮะ
เป็นที่ฮือฮา
ตอนนี้ที่วัดหมดแล้วแล้วองค์ตอนนี้องค์พันขึ้นแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
และไม่มีด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามีไม่มีนะหาหาไม่มีนะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับยิ่งกว่าของหายนะครับหายากมากอันนี้ห้ารางวัล
ใช่ค่ะเพราะว่านี้เนี่ยวัตถุมงคลเป็นวัตถุมงคลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ยุคนั้นเนี่ยพระเกจิอาจารย์ที่ร่วมปลุกเสกโอ้โหหลวงพ่อท่านเล่าให้ฟังตั้งแต่หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่
ครับผม
นะคะหลายๆรูปเนี่ยมรณภาพแล้วเพราะว่า
ใช่ครับ สายอีสานก็มาเยอะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้ก็ถือว่ายี่สิบกว่าปีเนาะ
ใช่ครับแล้วก็เหรียญ
นะคะ
พังพระการ
ค่ะ
นะครับนะฮะอันนี้เขาเรียกเหรียญหนุ่ม นะครับเหรียญพังพระการจะมีเหรียญหนวดหนวดเขาสั้นเขายาวอันนี้ไม่มีเขานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเขาก็จะอยู่ตรงนี้ที่เขาจะดูกันนะฮะ
อ๋อค่ะ
ทางทาง ทางตัวพญานาคนี่ฮะ
ค่ะอืมค่ะ
ตัวงูนี่ฮะ เขาเรียกเหรียญมีเขาเขาสั้นเขายาวแต่อันนี้ไม่มีเขาเขาเรียกผม
ค่ะ อ่าเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่ง
ฮะผมจะเรียกเหรียญหนุ่ม
ค่ะ
นะฮะถือว่าเหรียญสวยงามมากฮะเหรียญพังพระการนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งทีมเลสเตอร์ได้เอาเหรียญนี้ไปฝังไว้ที่สนามนะฮะ
ค่ะอันนั้นของปีสามสิบ
ใช่ครับ
นะคะราคาค่อนข้างสูง
คือเหรียญนี้พลิกวิกฤตได้นะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
คือองค์พ่อท่านบอกว่าเป็นเหรียญที่พลิกวิกฤตนะฮะแม้แต่ห้างดังแถวสยามนะแต่ก่อนห้างจะปิดอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ อ่าสามารถเอ่ยชื่อได้เพราะว่าเขาก็บอกเอง
ครับ ห้างมาบุญครองฮะ
ใช่ค่ะนะคะเพราะว่า
ไปทำพิธีเอาเหรียญนี้ฝังไว้ที่ห้างทุกวันนี้
ใช่ค่ะ
ห้างยังอยู่แบบ
โอ้โหคือคักคือฮาแล้วก็โด่งดังเป็นที่รู้จักของต่างชาติคือคนต่างชาติมาเนี่ยต้องมามาบุญครอง
คึกคักตลอดนะฮะ ครับ ครับ
นะคะก็คือว่า
นะฮะ
แกได้นำเหรียญนี้ไปฝังไว้ที่ห้างมาบุญครองเช่นกัน
ครับนี่เขาเรียกว่าเหรียญพังพการนะฮะ
ค่ะอันนี้มอบให้แฟนๆรายการสำหรับส่ง
นะฮะ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาจำนวนห้ารางวัลนะคะอันนี้เป็นเหรียญที่แจกวันงาน
ใช่ครับ ครับ
ของเมื่อพิธีการพุทธาภิเษกเหรียญสแตมป์แล้วก็พระปิดตา
โอ้โหคนเยอะมากแล้วหมดเลยนะฮะไม่เหลือนะฮะผม ขอมาห้าหกเหรียญนะครับก็ให้แบ่งพี่ทีมงานไปแล้วก็เหลือห้าเหรียญ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะมาเป็นของขวัญให้กับสำหรับแฟนๆรายการที่ส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส นะคะ สี่หกสี่สองสองศูนย์สาม ก็ส่งมาร่วมลุ้นรับของรางวัลกันแต่ของรางวัลยังไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยว
ยังมีอีกหลายรายการฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะรวบรวมนำมาเพิ่มเติมให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เอ่อเรียกได้ว่ารุ้นกัน
ครับ ขอผมแต่งภาพก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้นำเสนอเพราะถือบ่อยๆก็ไม่ไหวอายุมากแล้วเมื่อยแขน
ค่ะนะคะเดี๋ยวยังไงอดใจรอสักสองวันนะคะค่ะทีนี้พูดถึง
<laughs> ครับผม ครับผม
วัดบ้านหมากมี่นะคะหลวงปู่บุญก็พูดถึงพระกริ่งตั๊กแตนนะคะอย่างที่ตอนยี่หว่าเปิดจองนะคะแจ้งแฟนรายการไปว่า
ครับ ครับ
ปลุกเสกวันที่สามใช่ไหมคะทีนี้หลวงปู่มีดำริว่าให้ปลุกเสกเนี่ยวันที่สิบกรกฎาคมนะคะซึ่งเพราะฉะนั้นการรับวัตถุมงคลก็จะเลื่อนไปสักสัปดาห์หนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นก็อดใจรอสักครู่สำหรับแฟนๆรายการที่จองพระกริ่งตั๊กแตนมานะคะอันนี้เนี่ยเป็นเนื้อโลหะผสมนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ซึ่งเขาจะ
จะแจกวันงาน
แจก ใช่ค่ะวันงานสำหรับผู้ที่ร่วมงานไปที่วัดนะคะ
ครับ
ไปที่วัดโดยตรงถึงจะได้รับนะเราถ้าไม่ได้ไปก็จะไม่ได้มานะคะเพราะฉะนั้นแฟนรายการที่อยากจะได้ไปร่วมบุญกันนะคะที่วัดบ้านหมักมี่แจกทุกท่านที่ไปร่วมงานไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะเป็นเนื้อโลหะผสมส่วนอันนี้เป็นเนื้อเงินก้นทองคำนะคะหมดแล้ว
ครับผม ใช่ครับ ครับผม ครับ หมดหมดเลยฮะ
นะคะหมดเป็นที่เรียบร้อย
โอ้ก้นหนามากนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก้นหนาสูง
ค่ะแล้วก็เนื้อเงินก็หมดแล้วเช่นกันนะคะเนื้อเงินเนี่ยเขาสร้างแค่หนึ่งร้อยเก้าองค์นะคะหมดแล้วเช่นกัน
ใช่ครับ อันนี้คือการจัดสร้างเนี่ยเขาเรียกการจัดสร้างแบบเฉพาะกิจเพราะทางวัดไม่มีวัตถุมงคลจำหน่ายแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับนะฮะหลวงอาพระอาจารย์สันท่านก็มีดำรินะฮะหลวงปู่บอกอยากจะเทปูนท่านก็เลยสร้างรุ่นนี้ออกมาเพื่อ
ค่ะ
นำปัจจุปัจจัยที่รายได้เนี่ยมา
เพราะเอ่อ
เทปูนรอบโบสถ์
ใช่ค่ะยี่หว่าสังเกตเนี่ยวัตถุมงคลของหลวงปู่บุญเนี่ยหนึ่งจะสร้างไม่มากแต่ว่าดูเอ๊ะทำไมเพิ่งออกวัตถุมงคลไป
สร้างมาเยอะ เอาวัตถุประสงค์เนี่ยมาจัดสร้างเป็นบางอย่างๆไป
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างแล้วก็จำนวนการจัดสร้างเนี่ยเขาไม่เยอะนะคะเพื่อให้วัตถุมงคลหมดแล้วก็นำรายได้เนี่ยมาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนะคะอย่างรุ่นนี้ก็จะนำมาเทปูนรอบโบสถ์
ใช่ครับ พิมพ์คลาสสิกมากผมชอบมากผมยังอย่างถึงบอกนะทองคำเนี่ยผมอย่างน้อยต้องมีสององค์
ค่ะ
นะฮะชอบมาก
เนื้อที่คุณผู้ชมยังสามารถเช่าบูชาได้นะคะเป็นเนื้อสำริดแก่เงินบูชาอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะแล้วก็เป็นเนื้อสำริดก้นเงินราคาบูชาอยู่ที่สี่ร้อยบาทมีแค่สองเนื้อนี้เท่านั้นนะคะถือว่าเนื้ออื่นๆเนี่ยหมดเป็นที่เรียบร้อยนะคะอย่างเนื้อเงินก้นทองคำเนื้อเงินก็หมดแล้วนะคะเหลือแค่สองเนื้อเท่านั้นคุณผู้ชมสี่ร้อยกับสามร้อยนะคะเป็นสำริดก้นเงินสี่ร้อยบาทแล้วก็สำริดแก่เงินสามร้อยบาทนะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะคะศูนย์
ๆครับผม ครับผม ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
แปด เจ็ด ห หกแปดหกสี่เก้าเก้าเก้า แล้วก็อยู่ใกล้จะปิดจองแล้วด้วยนะคะสำหรับพระกริ่งตั๊กแตน
ใช่ครับเพราะจะมีพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยวันที่สิบที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็เหรียญอ่าฮกลกซิ่วก็จะได้นำเข้าอ่าปลุกเสกวาระแรกด้วย
ค่ะนะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับนะฮะ
นะคะ ก็ฝากวัตถุมงคลไว้สำหรับท่านไหนที่ชอบเป็นพระกริ่ง นะคะก็สามารถเช่าบูชาได้เพราะว่ารูปแบบของเขาเนี่ยสวยงามเป็นพิมพ์ทางเขมรใช่ไหมคะพี่กบ
ใช่ครับ ใช่ครับนะฮะ
นะคะก็คือถือว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งซึ่งโด่งดังเป็นพระกริ่งที่พระเกจิอาจารย์ในยุคก่อนๆเนี่ยก็จะมีโด่งดังหลายหลายรูป
คือพระกิ่งนี้นะฮะมีแฟนรายการโทรมาถามเด่นในด้านไหนนะฮะตั๊กแตนเนี่ยคือหากินตลอด
ค่ะ ค่ะ
กินตลอดทั้งปี นะฮะดังนั้นก็เรื่องทำมาหากินเนี่ย เรื่องทำมาค้าขายเรื่องเมตตามหานิยมเนี่ยเป็นหนึ่งแล้วเป็นเอกอยู่แล้ว
อืมค่ะ
นะฮะดังนั้นพระกิ่งตั๊กแตนเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับใครมีไว้เนี่ยจะเป็นโภคทรัพย์มหาโภคทรัพย์
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับฝากไว้เลยนะครับ
ค่ะทีนี้จะพูดถึงหลวงปู่ผา
ผมไม่ได้พูดมานานแล้วนะฮะเพราะว่าใกล้เดือนหน้าเดือนนี้แล้วเลย
ใช่ค่ะ เดือนนี้แล้วนะคะแล้วก็อย่างที่หวาที่หวาบอกไปเพราะว่ามีแฟนรายการที่จองชุดกรรมการมานะคะคุณพี่จะไปรับที่วัดนะคะปกติเนี่ยเราแจ้งไว้วันที่สิบหกนะคะทีนี้หลวงปู่ท่านเลื่อนวันปลุกเสกเป็นวันเข้าพรรษานะคะเพราะฉะนั้นพี่ไปร่วมงานได้เลยวันเข้าพรรษานะคะณวัดเดือยไก่
นะครับ ครับ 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 ครับ
อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานี
ใช่ครับ
ค่ะนะคะเพราะว่า โอนสตังมาแล้วแต่ว่าจะไปรับวัตถุมงคลที่งานนะคะแกจองชุดกรรมการมาสองชุด
อื ม อืมคุ้มคุ้มฮะชุดนี้ถือว่าคุ้ม
นะคะก็ ใช่ค่ะหมดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
นะครับทางอุบลยอดเกินมาผมบอกไม่ได้ครับเพราะว่าจะมาดึงยอดที่ผมไม่ได้เพราะทางผมเนี่ยเปิดหมดไปแล้ว
ใช่ค่ะหมดเรียบร้อย
นะครับ นะฮะว่าทางอุบลจะขอยอดกับถึงอ่าห้าหกชุดผมบอกไม่ได้ครับเพราะว่า
ค่ะ
ในรายการนี้เราเปิดเต็มไปหมดแล้ว
ใช่ค่ะแล้วเราก็ปิดยอดจองมาได้สักสัปดาห์หนึ่งแล้ว
นะฮะ ดังนั้นศูนย์อุบลต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วนะฮะต้องต้องตัดสินเราเองว่าจะ
ค่ะ
ตัดสินกันยังไงเพราะว่าทางเราเนี่ยไม่มียอดแล้ว
ค่ะ
นะครับหมดจริงๆครับ
ค่ะนะคะส่วนเนื้อที่คุณผู้ชมสามารถเช่าบูชาได้นะคะจะมีชุดเนื้อเงินลงยาชุดนี้ยังพอมีให้เช่าบูชาอยู่นะคะชุดนี้เนี่ยบูชาในราคา
ครับ
ห้าพัน บาท
ครับ
นะคะชุดนี้ก็ คุณผู้ชมนะคะเป็นเนื้อเงินแท้ทั้งสามเหรียญนะคะแล้วก็เขาจัดสร้างน้อยด้วยชุดนี้แค่ห้าสิบเก้าชุด
ครับผม ครับ
นะคะเนื้อเงินลงยาเนี่ยจะประกอบไปด้วยสามเหรียญด้วยกันมีลงยาสีเขียวสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะคะมูลค่าเหรียญ
ครับ
สองพันห้าร้อย บาท
ครับ
แต่ว่าถ้าจองเป็นเซตทั้งสามเหรียญนะคะบูชาอยู่ที่เหรียญละเอ่อโทษค่ะทั้งชุดนี้ ห้าพัน บาท
ห้าพันบาท
นะคะเพราะว่าหลังจองเนี่ยเขาก็จะมีให้บูชาแยก
ครับเหลือสองพันห้าร้อยบาท
เหรียญละสองพันห้าร้อยบาท นะคะแต่ว่าเช่าจองตอนนี้เนี่ยรับไปเลยทั้งสามเหรียญนะคะในราคา ห้าพัน บาท
ถูกมากนะครับและเหรียญจริงนี่สวยจริงๆนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวให้ดูเหรียญจริงนิดนึงนิดนึงนะครับนะฮะอันนี้เป็นเหรียญ
ค่ะ
อ่าเป็นเหรียญอะไรเอ่ยเนื้อ
เดี๋ยวที่บอกเขาดูสำริดค่ะ
สำริด นะฮะ
เนื้อสำริดโบราณ
สวยมากนะฮะ
ค่ะบูชา
จะออกอมเหลืองอมเขียวนะฮะ
ใช่ค่ะบูชาอยู่ที่เหรียญละสองร้อยบาทเท่านั้น
นะครับ
นะคะแล้วก็เหรียญเนี่ยแกะได้เหมือนหลวงปู่มากๆแม้กระทั่งตาที่สามของหลวงปู่
ครับ
นะคะก็เห็นเด่นชัด
นะฮะ
ด้านบนเหรียญนะคะ เขียนว่าอายุวันโนสุขังพลัง
ครับผม
นะคะ เป็นการที่พระอวยพรเวลาให้พรนะคะ
ใช่ครับ
ก็คือเหรียญนี้ถือว่าครอบคลุม
นะฮะ
ผ่านพุทธาภิเษกแล้วก็พระอวยพร
โอ้โหเหรียญทองฝาบาทนี่ ดูไม่ออกนึกว่าเหรียญทองคำนะคุณยี่หวา
ค่ะ ทองฝาบาทก็ราคาไม่สูงพี่กบเหรียญละสองร้อยบาทเท่านั้น
นะฮะ ครับผมนะที่ด้านหลังเหรียญนะฮะ
ค่ะนะคะสวยงามมากๆนะคะ
นะฮะ เป็นยันเป็นยันครูของท่านนะฮะ
ค่ะ แล้วก็นี่ที่พิเศษเลยคือเหรียญทองแดงนะคะ เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโอ้ยโทษโทษค่ะ
อ่าคุณยี่หวาถือมั่งนะครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ อีวัดถือแล้วเอียงไหมอะพี่กบ
นะฮะผมถือให้นะครับคุณยี่หวา
ค่ะ นะคะ เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ยิ่งถูกเข้าไปใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นแฟนรายการท่านไหนที่สนใจนะคะ วัตถุมงคลก็สามารถโทรมาสั่งจองไว้ได้ ด้านหลังเนี่ยโอ้โหอักขระยันต์สวยงาม
ครับ
นะคะ แล้วก็หลายๆท่านถามมาเดี๋ยวนะ ทองแดงหนึ่งร้อยห้าสิบฝาบาทสองร้อย <coughs> สำริดโบราณสองร้อยแล้วก็มีเนื้อนวโลหะนะคะ เนื้อนวโลหะเนี่ยห้าร้อยบาท ส่วนเนื้อเงินเนี่ยหนึ่งพันห้าร้อยบาทเท่านั้น
ชุดนี้สวยจริงๆนะฮะคือเมื่อเหรียญชุดนี้ไม่ว่าจะเป็นเหรียญอาของหลวงปู่บุญก็สวย
ค่ะ
นะฮะ
ใช่ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นแฟนรายการท่านไหนที่จะเช่าบูชาวัตถุมงคลหลวงปู่ผานะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก แปด หก สี่ เก้า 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 เพราะว่าใกล้จะมีพิธีพุทธาภิเษกแล้ววันที่ ยี่สิบ ที่จะถึงนี้แล้ว
ครับผม
นะคะ แล้วก็ส่วนท่านที่จองมาแล้วก็รอรับวัตถุมงคลปลายเดือนนะคะ
ครับ
ส่วนท่านที่สนใจอย่างที่บอกไปว่าหลวงปู่ผามีแฟนรายการถามมาเยอะว่าท่านเก่งด้านไหนอ่าแต่อย่างที่บอกไปว่าแค่รูปลักษณ์ของท่านคือถ้าคุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็คือบอกได้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
เพราะว่าท่านจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เพราะว่าท่านมีคดกายสิทธิ์นะคะ ก็คือว่าลักษณะเป็นเหมือนตาที่สามที่อยู่กลางหน้าผากนะคะ
ครับ
ซึ่งมีติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด
คือผมนะฮะกราบหลวงปู่เก่งธนวโรเนี่ยมาหลายปีมากและเป็นลูกศิษย์ท่านเนี่ยใกล้ชิดเหมือนก็เป็นลูกหลานท่านเลยนะฮะ
ค่ะ
ผมไปกับท่านบ่อยมากไม่เคยเห็นท่านนั่งพุทธาภิเษกแล้วลุกจากที่พิธาพุทธาภิเษกแล้วเข้าไปกราบหลวงปู่ผาเลยไม่มีนะฮะท่านไปที่ไหนก็ส่วนมากพระ ส่วนมากจะเดินเข้ามากราบท่านหลวงปู่เก่ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะ นี่หลวงปู่เก่งหลวงปู่ผานั่งคนละที่นะนั่งไม่เห็นกันด้วยนะฮะขึ้นมาก็ยังไม่เห็นกันนะฮะนั่งสมาธินั่งปลุกเสกหลวงปู่เก่งอยู่ๆลุกลืมตาลุกเดินเข้าไปกราบหลวงปู่ผา
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเพราะว่าเป็นศิษย์อ่าเป็นอาจารย์เดียวกัน
ค่ะ
นะครับพระครูวิโรจน์รัตโนบล
อืมค่ะ
แล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าสรีระคล้ายกันหนึ่งนะฮะแล้วก็ กิจของสงฆ์เนี่ยคล้ายกันเพราะหลวงปู่ผานี่ก็นอนพื้นธรรมดานะฮะแล้วก็ไม่มีอะไรยึด
ค่ะ
เหนี่ยวไม่มีเครื่อง
คือกุฏิจะไม่ไม่มีพวกอุปกรณ์อำนวยความสะดวก
นะฮะเหมือนพระลูกวัดธรรมดาไม่มีอำนวยความสะดวกนะฮะฉันมื้อเดียวเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะวันไหนก็ถ้าฉันตื่นไม่ทันก็ไม่ฉันเลย นะคือตื่นทันแต่เพียงว่าไปทำธุรกิจอย่างเงี้ยถ้าออกไปนิมนต์ด้านนอกเนี่ยฮะท่านก็จะไม่ฉันเลย
ค่ะ มีธุระอ่า ค่ะ ใช่ค่ะอย่างหลวงปู่เก่งถ้ามีกิจนิมนต์ด้านนอกท่านจะไม่ฉันระหว่างทาง
นะฮะ ใช่ครับ
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกไปว่า
นะฮะเป็น
เอ่อแล้วก็เหมือนกันตรงที่ว่าท่านปราบพวกอะไรนะเกี่ยวกับไสยไสยศาสตร์ไสยเวททั้งหลายแหล่อันเนี้ยถือว่าท่านเก่งมากนะคะเพราะว่าท่านเรียนวิชาเนี่ยกับทางเขาเรียกฆราวาส
ครับ ฆราวาส
นะคะหมอธรรมใช่ไหมคะพี่กบ
ใช่ครับ
นะคะพ่อหมอธรรมเฮืองเนี่ยก็คือถือว่าโด่งดังมากทางจังหวัดอุบลราชธานีไม่มีใครไม่รู้จักนะคะซึ่งหลวงปู่ผา
ไม่แพ้อาจารย์เป่งบุญยืนนะครับหมอคำคำเมืองเนี่ยถือว่าเป็นสายฆราวาสที่เก่งมากแต่ไม่เปิดเผยตน
ใช่ค่ะ
นะครับผม
นะคะซึ่งหลวงปู่ก็ได้ร่ำเรียนวิชามาจนครบหมดนะคะเพราะฉะนั้นก็ยิ่งสมัยหนุ่มๆเนี่ยคุณผู้ชมต้องไปถามยุคสักแบบ คุณแม่อายุเยอะๆเพราะหลวงปู่ท่านเก้าสิบสี่แล้วนะคะ
ครับ ท่านขี่ม้าก็คือขี่ล่อเนี่ยฮะม้าจะตัวเล็กเรียกตัวล่อนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ขี่ไปรักษาคน
ค่ะ
นะฮะ
ต้องถามในชาวบ้านในยุคก่อนๆใช่ค่ะ
คล้ายหลวงปู่เก่งเลยฮะคล้ายหลวงปู่เก่งนะฮะ
นะคะอย่างที่บอกไปเลยเรื่องความเก่งเนี่ยหลวงปู่ผาผีย่านนะคะเป็นฉายาของท่าน
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านไหนที่ไม่ได้มีโอกาสเดินทางไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะก็สามารถเช่าบูชาเหรียญผ่านทางรายการได้ ศูนย์ แปด เจ็ด หก แปด หก สี่ เก้า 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 นะคะ
ครับ
วัตถุมงคลมีโค้ดและหมายเลขกำกับทุกเหรียญทุกรายการนะคะแล้วก็
ใช่ครับ
พิธีเนี่ยจะ ปลุกเสกเหรียญวันเข้าพรรษานะคะถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้มีวัตถุมงคลหลวงปู่ผาไว้บูชากัน
ครับผม ครับผมฮะก็ฝากไว้เลยสำหรับเหรียญดีๆดีจริงๆนะอย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมนะช้างเผือกอยู่ในป่าใหญ่และการตามเซียนส่องพระเราจะพยายามเสาะแสวงหาพระเกจิอาจารย์ที่โด่งดังนะฮะแล้วก็พระที่มีพรรษาเยอะท่านบวชตั้งแต่เป็นเณรนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตั้งแต่พอเป็นเณรปุ๊บไม่ได้สึกเลยนะฮะก็สึกจากเณรเป็นพระเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับถอดผ้าเหลืองเณรก็ใส่พระเลยนะฮะรับศีลใหม่เป็นรับศีลพระไป
ใช่ค่ะ จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบันนี้นะฮะเดี๋ยวขอพักสักครู่นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ